ฮัลโหลทุกคนวันนี้นะคะมีข่าวดีจะมาบอกค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังหาสินค้าอยู่นะคะ ก็แนะนำแบรนด์นี้เลยค่ะ
ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องแพ็คเองให้วุ่นวายนะจ๊ะ และที่สำคัญรับค่าคอมกันแบบจุกๆกันไปเลยจ้า
ใครอยากร่วมขายของกับเรานะคะ ก็ทักเข้ามารับสินค้าไปได้นะคะ แล้วก็ปักตะกร้าได้เลย ค่าคอมมิชชั่นนั้นสูงมากเลยทีเดียวนะคะ เริ่มต้นตั้งแต่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
และเราให้สูงสุดถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ได้ยินไม่ผิดค่ะ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ว้าว ใครสนใจนะคะ รีบทักเข้ามาขอสินค้าไปถ่ายรีวิวและเตรียมรับค่าคอมแบบจุกๆกันเลยค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ทิวพันธ์บุญคงนะครับ ผมเป็นกรรมการบริหารกลุ่มบริษัทเวลเนสกรุ๊ปทางเวลเนสกรุ๊ปเนี่ยเป็นผู้ที่รับผลิต อาหารเสริมและก็สกินแคร์ต่างๆ โดยใช้ผลิตภัณฑ์และก็นวัตกรรมต่างๆที่เรา ผ่านการวิจัยหรือ ได้รับการรับรองจาก ทั่วโลกนะครับเอามาทำ อาหารเสริมและก็สกินแคร์ต่างๆ เพื่อที่จะให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพให้กับกลุ่มลูกค้าทุกท่าน ในช่วงระยะเวลาแค่ สามถึงสี่ ปีเรามี แบรนด์ที่เราทำให้กับลูกค้าเนี่ยมากกว่า หนึ่งพัน แบรนด์ ซึ่งแต่ละแบรนด์เนี่ยก็ได้กระจายออกสู่ท้องตลาดนะครับ ซึ่ง หลายๆท่านที่ใช้อยู่นะครับก็มีโอกาสได้สัมผัสกับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารเสริมหรือว่าเรื่องของผลิตภัณฑ์จากสกินแคร์นะครับ งั้นให้มั่นใจได้เลยนะครับว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยได้มาตรฐาน ถูกต้องมาตรฐานซึ่งตรงตามองค์การอาหารและยาทั้งของไทยและต่างประเทศ ให้มั่นใจในผลิตภัณฑ์ของที่ออกไปจากเวลเนสกรุ๊ปได้นะครับขอบคุณครับ